วันนี้อยากฝาก กาแฟดำตราดอปิโออยากฝากความประทับใจที่ผมได้ดื่มกิน เป็นประจำเลยก็ว่าชงกินวันละซองสองซองสิ่งที่ผมได้คือ เป็นคนที่สุขภาพไม่ค่อยดีนะแต่ก่อนอายุห้าสิบกว่าแต่สามารถกลับมาเป็นชายได้ ต้องยอมรับสุดยอดครับสูตรนี้ สูตรนี้ดีจริงๆนะครับสูตรสมุนไพรตราดอปิโอของเราเนี่ย จากที่เราเป็นชายทุกท่านก็รู้อยู่แล้วว่า ปัญหาสิ่งสำคัญคือเรื่องของข้อต่อเส้นยึดเส้นตึงเนี่ยจะมีกันทุกคนอยู่แล้ว ตัวนั้นยิ่งเป็นสิ่งสำคัญที่ทุกคน เป็นความกลัวนะที่เหมือนกับว่าพออายุมากขึ้นเราจะเริ่มเสื่อมสมรรถภาพทางเพศลงหลายๆคนนะมีความกังวลแต่พอได้ดื่มกินดอปิโอของเราเนี่ยสามารถให้ผมมี มีมีเหมือนกับว่าเรามีแรง มีแรงมากขึ้นไม่เหนื่อยทำกิจการอะไรก็แล้วแต่เราไม่เหนื่อยเลย ทำให้เราหายใจระบบหายใจดี ทำกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นกลางวันกลางคืนก็ดีหมด แล้วข้อเข่าข้อเข่าข้อต่อทุกส่วนเนี่ย ดี ดีมากเลยนะครับเราได้ดื่มกินเป็นประจำต้องบอกว่าท่านใดที่ เป็นท่านชายอยากเป็นชายเหนือชายเนี่ยมองหากาแฟดำดื่มกินเป็นประจำอยู่แล้วฝากตราโดปิโอไว้กับท่านชายทุกท่านที่ได้เห็นคลิปนี้ผมแต่ก่อนไม่ได้เป็นอย่างนี้นะร่างกายเราอ่อนแอแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีโรครุมเร้ามากมายแต่ได้กินโดปิโอเป็นประจำกินต่อเนื่องมาเป็นปีนะกาแฟดำตัวนี้ดีมากนะครับตั้งแต่ ตั้งแต่ในเรื่องของผิวพรรณที่แน่ๆคือเราได้ ท่านชายกลับมา เป็นหนุ่มอีกครั้งหนึ่งเราดีใจมากดีใจมากได้ดื่มกิน โดปิโอเป็นประจำเป็นกาแฟดำสูตรเข้มข้น เห็นผลชัดเจนแน่นอน ถ้ามองหากาแฟดีๆหรืออยากดื่มกินเพื่อดูแล ท่านชายให้กลับมาเป็นชายเหนือชาย ได้เป็นอย่างดี ก็ฝากไว้กับทุกท่าน อย่าลืมนะครับเห็นจะมีความสุขสดชื่นกับกิจวัตรประจำวันของท่านท่านจะมีความสุขสดชื่นกับกิจวัตรในเรื่องของการอยู่กับแฟนท่านอย่างยาวนานต่อรอบได้อย่างแน่นอน